ฮ่าฮ่า
รอบนี้เป็นการลำถวายมือกับเจ้าที่นะครับ
เฮ้ ฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเดินมา
เรียนเชิญด้านล่างนะครับ
เย็นเย็นเอาคุยและพาเจ้าที่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นจะเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก่อนแล้วเล่มหญ้า นั่นกบร้องเอาวงอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจามเมื่อเวลาฝนพราง
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
นกน้อยบินจรนกเขาคือคอนก็เมื่อตอนจะทำลมทุ่งละพัดโชยคือคำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำบะโด
รอบนี้รอบลำถวายเจ้าที่นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
นกกระยางย่างเลี้ยวมองจ้องหักตาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นก็หอยโขง ฟังกระโดงสาวยังคงลอยคอ ตามไปด้วยคนเผาถ่าน
รอบนี้เป็นรอบเหมาของท่านผกกนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับบนเวทีเลยนะครับ
เรียนจบจะไปทำงาน เผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบนอนก่อนเขาเข้าป่าเสียดาวเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นป่ากับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สูงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยวิพลอยเรื่องใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับความภูมิใจ อดทนร่างกายทั้งมือไม้ดำหน้า อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้ความรู้การอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน
รอบต่อไปเป็นรอบกิจธรรมดานะครับ
ทำบุญร่วมชาติ ชาติก่อนเราเพียงโคเกียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนสนใจใส่บาตรรวมขัน เรา ก็ จึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ถ้า บุญต่อบุญไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้จะลาบอกหน้าน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋า ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่จะจากไป ที่จากน้องไปน้องเอ๋ยจะได้กังวล ที่ยังคิดตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไทย อโหสิกรรมเถิดมาว่าพี่ทำไป บุญมี
ดนตรีหยุดดนตรีหยุดนะครับมีการต่อกวนบนเวทีแล้วนะครับดนตรีหยุดนะครับ
เกิดอะไรกัน หยุด อ้าวเกิดเหตุอะไรกันขึ้นครับเกิดเหตุอะไรกันขึ้นหยุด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  วันนี้ส่วนเครื่องจักรกลอุตส่าห์นำดนตรีนำรำวงมาเพื่อให้ความบันเทิงนะครับดันมาเกิดเรื่องอีกเลิกเลิกเลิกเก็บฉากเก็บจอ ครับก็ขอเชิญนางรำแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับเชิญมา เป็นการแสดงนะครับเป็นการแสดง ครับผม ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 4 นะครับ ที่ได้มอบโอกาสให้ส่วนเครื่องจักรกลได้มาแสดงสร้างความบันเทิงให้กับเราชาวสำนักงานชลประทานที่ 4 ก็ขอให้ขอบคุณท่านผอ.หน่อยครับขอบคุณมากครับ